เอ
เอ
สวัสดีครับกลับมากับรายการบอร์ดเกมไนท์
ไล
ไล
ฟ์
ฟ์
เอา เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ตอนนี้ไม่ใช่ไลฟ์แล้วตอนนี้เป็น love
เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยน
อ๋อคุณมีความรัก
มีความ
มีความรัก
มีความรักให้ทุกคนที่มาเจอเราวันนี้
คนมีความรักทำให้เด็กลงมานิดนึง
อุ๊ยถึงว่าล่ะนึกว่าเพิ่งหัดเดิน
โอ้โหรักมาก
รักมาก
ไลฟ์
อ้าวกูอีกแล้ว
ตัวอีมีปัญหานะคะ ตัวอีมีปัญหานะคะ
งี้เรามาแนะนำของผู้ผู้เข้าร่วมรายการนี้กันก่อนนะครับเริ่มต้นจากพี่วัดเลยครับ
สวัสดีครับผมวัดวัฒนชัยติริครับแนะนำยังไง
แนะนำอะไร
อ่าพี่วาว
สวัสดีครับ
หลายคนที่ไปงานอีเวนต์เราเจอกับเขาได้ทุกงานครับกับคนนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
พรีเซนเตอร์ของแข็งเอาให้นักการหน่อย
คองโกมีฉายานะคองโก
และอีกคนหนึ่งโต๊ะเขาจะมีผู้หญิงนั่งตลอดเวลา
ฉายาเหมือนกันนะ
ฉายา
คองโก
พี่เปา ในงานอีเวนต์จะเห็นเขานั่งอยู่ในโต๊ะของแข็งแล้วก็เล่นเกมต่างๆเขาสอนเกมสนุกมากเลยอยากให้ไปนั่งโต๊ะเล่นกับเขานะครับ
แล้วคุณที่ปกติคุณไม่ได้มาเป็นพิธีพิธีกรอะไรแบบนี้คุณจะนั่งอยู่หลังคอมพิวเตอร์แต่ครั้งนี้คุณมาทำอะไรเอ่ย
วันนี้ผมมาเป็นพิธีกรรายการนี้ครับ
ไอ้
โอ้
เราบอกก่อนเลยไหมว่าเราเล่นรายการอะไรกัน
แป๊บหนึ่งเพราะ
แข่งสนุกหรือเปล่า
ผมคุณอะผมเตรียมไว้แล้ว
อะไรครับ
ผมเหมาะกับ
นี่มันรายการอะไรเออ
เพราะคุณอันนี้
เหลาหน่อยเหลาหน่อย
วันนี้เราอยู่กับเกมที่ชื่อว่า Timeline Challenge เจาะเวลา
หาจินสี่หาจินสี่หาจินสี่
Timeline Challenge เจาะเวลา
หาความจริง
แฮมแฮมแฮม
เราอยู่กับเกมแรกที่ชื่อว่าเกมเรียงรุ่งรอด
โอ้โห
รอเรือ
รอเรือต้องเป็นรอเรือ
รอริงล่ะ
ต้องเป็นรอริง
ทำไมเป็นอย่างนั้น
เพราะเรือนั่งอยู่ในลิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลิงนั่งอยู่ในเรือ หมวดที่หนึ่งเรียงรุ่งรอด เรียงลำดับให้ถูกต้องโดยการนำตัวเลขหนึ่งถึงสี่ไปวางไว้ในคำตอบที่เกิดขึ้นโดยที่เลขหนึ่งนั้นจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดก่อนสุดและเรียงลำดับเหตุการณ์ไปตามตัวเลขถ้าตอบถูกได้ตำแหน่งละหนึ่งคะแนนแปลว่าข้อนี้สามารถทำคะแนนได้มากสุดสี่คะแนนคำถามข้อแรกนะครับกับคำถามที่ว่าเพลงแกมมี่เพลงไหนมาก่อนกัน
โอ้
เพลงแรกครับเพลงที่ชื่อว่าคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ กับเพลงที่สองอยากให้อยู่ด้วยกันไหมของอัศนีวสันต์
เฮ้ย
เพลงที่สามครับเพลงฤดูร้อนของพาราดอก และเพลงสุดท้ายครับเพลงไม่ยอมจากตัดใจของพี่เสกโลโซครับ
ผมวิเคราะห์ให้ได้ไหมเผื่อจะได้
อ่า
ให้ความรู้กับพวกคุณด้วยเพราะพวกคุณเกิดหลังผม
อืม
ไหนสิ
เพลงล่าสุดใน list นี้นะ คือของ Paradox
เฮ้ย
เพิ่งดังเลยฤดูร้อน
อ่า
เคยได้ยินไหมฤดูร้อน มันเพิ่งมาเลย
เอาละ เอาละ
เชื่อได้ไหมเนี่ย
เออจริง
มันยังไงเนี่ยบัฟกันปะเนี่ย
เอาละ เอาแหละ
ดูจากภาพดูจากภาพคิดว่า
ดูในภาพอื่นเนี่ยเป็นขาวดำหมด
อ่า
ใช่ไหมมันมีสีอยู่ภาพเดียวถูกไหม
ฤดูร้อนนี่พาราดอกนี่
เฮ้ย
อ่า
เสกโลโซเขาก็มีหลายอัลบั้ม
อ่าเกิดมาไม่เคยเจอใคร
อันนั้นละเพลงแรกเลยนะอันนั้นนะ
เหมือนเธอ
เบอร์หนึ่ง
ไหนดูซิไหนดูซิ
แต่เราไม่รู้ว่าไม่อาจตัดใจเนี่ยอยู่อัลบั้มที่เท่าไหร่
ไม่อาจตัดใจหรอ
ใช่ไหม
แต่ฤดูร้อนของพาราดอกนี่อยู่อัลบั้มแรกๆแน่
พี่เปาเป็นยังไงมั่งในนี้พี่เปาชอบเพลงอะไรมั่งครับ
เกิดไม่ทันทุกคนเลยผมผมได้แค่พาราดอกแล้วล่ะ
เฮ้ยพาราดอกเพลง
ต้องถามพี่วัดเลยครับเรื่องนี้
อ๋อปะโถเรามาถามพี่วัดดีกว่า
ๆรายการนี้เหมือนทำมาให้ผมชนะ
เอ้ย
อ่าผมเสร็จแล้วผมพลิกอย่างนี้ไม่ให้เขาเห็น
อ่ะพลิกเหมือนกันพลิกเหมือนกัน
อ่ะพลิกเลยพลิกเลยพลิกเลย
อ่าคำตอบออกมาแล้วนะครับ
อ่ะโชว์เลยเหรอ โชว์โชว์เลยกัน
เห็นไหมเห็นเห็นตัวเลขพี่ไหม
ไม่เราเราจะแบบเออคนอื่นไม่เห็นไงแต่คนดูเห็น
ดูสิ
คนทางบ้านเขารู้กันไหมอะ
โอเคนะครับตอนนี้พร้อมเฉลยไหมครับเพลงที่มาเป็นอันดับแรก และอยู่อันดับหนึ่งคือมาก่อนการก็คือเพลงฤดูร้อนเป็นอันดับที่หนึ่งครับ
เบอร์สามเหรอ
เพลงฤดูร้อนถูก
ผิดหมดแล้ว
ถูกแต่งมาเมื่อปีสองพันครับ
เชี่ย
ภาพมันหลอกมาก
คือเบอร์สามถูกไหม
อ่า
ภาพมันมีสี
เบอร์สามเหรอ
ว่าแล้วมันต้องมีมันต้องมีมันต้องมีอี
อันนี้อันนี้เรา
เออคุณหลอกดาว
กาทิ้งได้เลยฮะ
อันดับที่สองนะครับคือเพลงคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอครับถูกสร้างมาเมื่อปีสองพันสามอันดับที่สามก็คืออยากให้อยู่ด้วยกันไหมปีสองพันหกและเพลงสุดท้ายก็คือไม่ยอมตัดใจของพี่เสกโลโซปีสองพันเก้าคำตอบก็คือสอง สาม หนึ่ง สี่ครับ
โอ้โห สองสามหนึ่งสี่โอเค
นี่คืออะไร
อ่า
จะไม่ถามว่าได้เท่าไหร่จะถามว่ามีใครได้ไหม
มีใครได้ไหม ไหนเอ๊ะเมื่อกี้มีได้ยินว่าแบบข้อนี้มันเกิดมาเพื่อเขาใครนะ
เออ
รายการนี้คำถามมันเกิดมาเพื่อผม
ฤดูร้อน
ใครนะ
ฤดูร้อน
อ่า
ใครนะ
รายการนี้เหมือนทำมาให้ผมชนะผมชนะ
เอาแล้วเอาแล้วข้อนี้มันเรียกน้ำย่อยเฉยๆมันคือข้อ
อ่า
อันนี้ซ้อมให้คนดูเขาไอ้นั่นก่อน
เรียกน้ำย่อย
อ๋อแต่จริงพี่วัดอ่อนให้นะข้อเนี้ย
เออ
จริงจริงพี่วัดรู้
ข้อนี้อ่อนให้ รู้หมดทุกอย่าง
พี่วัดพูดรู้ดูร้อนเนี่ย
ใช่
ปั่นแค่ปั่นเอง
อ๋อปั่นกระแส
ปั่น
ปั่นตัวเองด้วยเลย
เรามาเริ่มข้อสองกันเลยดีกว่าครับอ่
เพลงค่ะ
แก้ตัว
า
ไหนมาดูซิ
ข้อที่สองก็อยู่ในหมวดหมู่เดิมครับ
ก็อันนี้มันเก่าสุดป่ะใช่ไหม
ครับ
เพลงในยุคสองพันอ่
มันเลยเป็นอันดับหนึ่ง
สองพันและ
า
รู้สึกต้องเป็น
สองพันและโอเค
ใหม่ขึ้นมาหน่อย
แล้วจะเขาไหวอยู่
กับ โจทย์เพลงแรกครับเพลงเลี้ยงส่งของโจ๊กโซคูครับ
มันคือ ในใน มันคือแสดงในสี่
อือหือ
เพลงต่อมาครับเพลงอกหักบอดี้สแลม
เพราะฉะนั้นต้องเริ่มเลขสี่
เฮ้ย
เพลงต่อไปเพลงน้ำลายซิลลี่ฟู
ใช่ไหม
และเพลงสุดท้ายคือเช็ดน้ำตาของแคลชครับ
คิดว่าต้องเป็นอะไร
เพลงไหนมาก่อนกันให้ใส่ลำดับหนึ่งและเรียงลำดับตามกันไปนะครับเอา
มันต้องเป็น
แค่ความ
แล้ว
คือเหมือนเหมือนแบบ ห่างกันกับสี่ปีแค่เนี้ยหนึ่งสองสามสี่อย่างนี้เลยมันมันใกล้
เอ๊ะเอ๊ะฉันใหม่
เฮ้ย
ชิดกันมาก
โอ้ยากอ่ะ
ข้อแรกมันคือเลี้ยงส่ง
ส่ง
ให้ความปวดร้าวความเศร้าทำเอาเจ็บใช่ไหม
เพลงดังหมดเลยนะเนี่ยเพลงเนี้ย
ใช่เพลงที่สองร้องว่าไงนะคะ
ไอเอาขาดบอดี้สแลมร้องไงวะ
คนคนเดียวมันไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้นไม่ทำให้ช้ำถึงต
อ๋อ ไม่ทำให้ช้ำถึง
อ่า
าย
ชีวิต
แค่โดนทำร้าย
อ๋อ
เมื่อกี้นึกไม่ออกดูนั่นแหละ
เออ
เพลงต่อไปค่ะเพลงต่อไป น้ำลาย
น้ำลาย
น้ำลายของใครของใคร
อ่า
อ่
ถูกต้องถูก
เธอบอ
า
ต้อง
กว่าฉันจะไปที่
อ่า
อ่าอ่าอ่าต้องตอบแล้วใช่ไหม
เฮ้ยมันยากอ่ะ
เชีย
มันใกล้กันเลยอ่ะมันรู้สึกว่าแบบเกิดมาฟังสี่เพลงนี้แล้วอะ
มันเออมันไม่รู้อ่ะมันเหมือนมัน
อ่า
มันแยกออกจากกันไม่ได้เลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
สองพันนี่เราเพิ่งหัดเดินอยู่เลยเนาะ
เออยัง ยังโอ้โหยากจังเลย
แต่ผมเสร็จแล้ว หันไปโชว์ดีกว่า
เฮ้ย คุณมั่นใจกับข้อนี้ขนาดไหนครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะไหม
โหเยอะนะ
แต่ข้อข้อเมื่อกี้เขาคือคนเดียวที่ถูกเลยนะ
ผมได้คะแนนคนเดียวนะ
ใช่หรือว่าจะแบบตีตีนำห่างไปได้นะครับ
โอ้ย
บ้านผมนี่ผมเกิดมาผมฟังเพลงแล้วครับ
เฮ้ยขอสักเพลง
เอาละ ไม่ได้คิดไว้
เรารู้สึกยังไงว่าในนี้เราเด็กที่สุดครับพี่อัน เราแบบตามเพลงของคนคนโตๆแบบไม่ค่อยทันอ่ะ
เออ ไม่อยาก เออเราไม่อยากพูดเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
เกลียดอะ
<laughs> มันจะกระทบคนอื่นๆที่เขามีอายุมากกว่าเรานิดหน่อยอะไรเงี้ย
ห้าม อืม
ใช่ค่ะ
แค่ปีเดียวหนู
ไม่ใช่เราหรอกมันไม่ใช่เราหรอก
โตมาโต
มันยังไงนะ
พี่อะแค่ปีเดียวแต่มีคนหนึ่งแบบทบไปอีกเท่าหนึ่ง
เออ เป็นรอบนะเป็นรอบดีกว่านะเป็นรอบ
เออผมไม่ให้คุณดู
อ๋อ
อ๋อให้ผ่านหมดแล้วเหรอ
อ่า ผ่านหมดแล้วค่ะผ่านหมดแล้ว
ผ่านแล้วค่ะ
อ่าครับ
ผ่านกันหมดแล้วค่ะ
ทุกคนส่งคำตอบแล้วนะครับเดี๋ยวเราพร้อมจะเฉลยกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ดูสีดูสี
พร้อมแล้ว
อ่ากับเลียงรุ่งรอดข้อสองคำเฉลยเพลงที่มาเป็นอันดับแรกก็คือเพลงเช็ดน้ำตาของแคทครับและเพลงต่อมาครับคือเพลงน้ำลายของซิลลี่ฟูลถูกแต่งเมื่อปีสองพันสี่ครับ
เอาละ
ดี
ตามมาด้วยเพลงเลี้ยงส่งของโจ๊กโซคูลครับปีสองพันห้า
ฉันว่าฉันถูก
และแต่และลำดับสุดท้ายคืออกหักของ Body Slam ครับปีสองพันเจ็ดคำตอบก็คือสาม สี่ สอง หนึ่งครับ สาม สี่ สอง หนึ่งครับ
มันสลับกันนิดเดียวเองทุกคน
หมวดหมู่ที่สองก็คือห่างกันกี่ปี
หมวดที่สองห่างกันกี่ปี ทายระยะห่างของทั้งสองสิ่งว่าเกิดห่างกันกี่ปี ใครทายได้ใกล้เคียงสุดเอาไปเลยสองคะแนน แต่ถ้าทายได้พอดีเป๊ะเอาไปเลยสี่คะแนน
อื
อืมไกลสุด
ม ตรงแปะเอ้ยตรงแปะ ตรงเป๊ะเอาไปสี่คะแนนเลย
เอาใจปั้มงั้นก็เอาไปเลยครับ
เพราะมันยากใช่ไหม่แต่ถ้าใกล้เคียงสุดได้สองคะแนน
ใช ใช่ครับ
เพื่อเราได้ไงเราได้
แซงเลยนะ
อ่
แซงไง
แซงเลยนะ
า
เอ
อ๋อ
ฉลาดฉลาด
อ
เออเปลี่ยน
เออ
เออ
กฎกะแซงเลย
เอ อ
เปลี่ยนกฎกะแซง
เปลี่ยน
เอา
เลย
กฎกะแซง
กันตอนนี้เลยเออเอากันตอนนี้เลย
โอเค
งั้นเราไม่รีรอกันดีกว่าเราเริ่มกับในหมวดหมู่ที่สองข้อแรกนะครับอย่างแรกก็คือ ภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน ห่างกับภาพยนตร์ที่ชื่อ Guardian of the Galaxy ภาคแรกกี่ปีครับ
โอ้โห
ภาคแรกเหรอ
ภาคแรกครับ
แฟนฉันนี่ภาคไหน
แทนมีภาคเดียวครับ
อ๋อ
มีภาคเดียวครับ
หวา นมุกมุกอ่านว่ามุก อันนี้มุกอันนี้มุก
เอออันนี้ฮาอันนี้ฮา
ได้นะอันนี้ได้นะ
ตลก เลขห้าเต็มมาตอนนี้เลขห้าคอมเมนต์มาเต็มเลย
เออ
เป็นห่วงจังว่าพี่อันจะเกิดทันเรื่องแฟนฉันหรือเปล่า
เออ
อุ้ย
เกิดทัน
ทันแหมพูดไป
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนดูดีกว่าคนดูเกิดทันไหมแฟนฉัน
เอเยอะเอเดเยอะ
เอ้ยโอเยโอเยมาแล้ว
โอเย
โอ้เยโอ้เยโอ้เย
โอเยโอ เย
เต็บเต็บเต็บ
โอเยโอเยโอ
โอเยโอเยโอเย
เยโอเยโอเย
เต็บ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 
กี่ปี
ไม่มีแบบแข่งร้องเพลงจากประกอบหนัง
โอ๊ย
ใช่ไหม
เนี่ยเหรอ
ได้เลยเนี่ย
เจี๊ยบเจี๊ยบตัดขาเราทำไม
อุ้ยตัดยางตัดยาง
อ๋อตัดยางตัดยางโอเค
เจี๊ยบนายมาเตะตัดขาเราทำไม
อ๋อตัด
นิ้วนิ้วหนังฆาตกรรม
โอ้ย
ผมเสร็จแล้วผมค่อนข้างมั่นใจ
อ่าเสร็จแล้ว
เฮ้ย
หันให้คนดูดูเลยดีกว่า
ผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมใกล้อยู่
บอกเลยว่า มั่ว มั่วสุดๆ
ผมชอบสูตรคณิตที่อยู่ข้างหลังพี่วัดมากเลย
พี่ว่าคำ
อันนี้เขาบวก
ห้าม
พี่ว่า
ลบเลขแล้วนะ
ดูห้ามดู
พี่ว่าคำนวณอยู่เหรอ
เขาบวกลบเลขแล้วนะ
เขานับอยู่เหรอ
ทั้งหนังทั้งสองเรื่องนี้
ไม่เขาเขาตั้งเลขแล้วก็บวกลบเลยพี่ว่าล่ะ
อ๋อ
มาผมได้แล้ว
นึกว่าจะเป็นน้อง
เลย
ครับ
เลย
กันเลยกัน
เลย
เลย
เลยไหนดูซิ
เลย
ไปเรา
ฮึบ
เฮ้ย
ลุ้นว่ะลุ้นว่ะ
เครียดอ่ะ
แต่คนนี้คือบวกลบคูณหารนะเมื่อกี้ที่แบบใช้นานๆอ่ะ
เป๊ะผมบอกเลย ผมคิดกติกามาเพื่อให้ผมแซง
เออ
เป๊ะ
เขาจ้องสี่คะแนนอ่ะ
ต้องเป๊ะนะพี่วัด
เอางี้ผมจะบอกทีละเรื่องดีกว่าว่าเรื่องไหนเกิดตอนปีไหนมั่ง
อ่ะฮะ
อืม
แฟนฉันเกิดปีสองพันสามครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เชียแล้วกูเป๊ะเลย
เฮ้ย
กูเป๊ะเลยสองพันสาม
เมื่อกี้เมื่อกี้ตั้งโจทย์ใส่สองพัน
อ่ะ คิด
ผมสองพัน
สามลบเลยเหรอ
จะสองพันสามตั้งโจทย์เลย
สามเลยโหผมจะแคปหน้าจอให้พวกคุณได้ดูว่า
และ Guardian of the Galaxy ภาคแรกถูกฉายเมื่อปี สองพันสิบสี่ ครับ
เฮ้ย เป๊ะ
สิบเอ็ดปีครับ
แต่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 
แต่แต่แต่ แต่แต่
แต่แต่แต่
แต่
เอ้ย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 โอ้ยเป็นไง
เ
ไม่เสียแรงเปลี่ยนกติกา
เป็นยังไง
เหมือนรู้อยู่แล้ว
ไม่เราอันน่ะอันคิดว่าฉายปีสองพันสิบสองเลยเป็นเก้า
ไม่รู้ อ๋
อ๋ออันเก้าเหรออันก็
ใช่
อ
ใกล้นะ
อันตอบเก้าใช่
ทางนี้คือสิบแปดปีที่ไหนก่อน
สิบห้า
เรื่องอะไรก่อนสิบแปดปี
สองพันยี่สิบสามคือภาคล่าสุดของการเดียน
อ๋อ
อ่า
พีก็มันมีสามภาคเราก็คิดว่าเอ้ยมันน่าจะห่างกันสักเก้าปีแล้วไอ้แน็กชาลีเนี่ยมันน่าอายุประมาณยี่สิบหกมันน่าจะประมาณหกขวบ
เอ้ย
อืม
เฮ้ย
ก็สองพันยี่สิบสามลบ ยี่สิบก็เหลือสองพัน
เอา
เฮ้ย
สาม
อุ้ย
กลายเป็นสิบเอ็ดปีเย้
ให้เขานะ
แต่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 
แต่แต่ พอละเหนื่อย
ข้อที่สองนะ
เยอะไป
โอ้สิบแปดเลยเหรอ
ครับ ของหมวดหมู่ที่สองนะครับเรื่องนี้ห่างกันกี่ปี
โอ้สิบแปดปีเลย มา
หนังเรื่องแรกคือหอแต๋วแตกภาคหนึ่งครับ
เชี่ยแล้ว
โอ้โห
กับ
อีแพนเค้ก
กับหนังผีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นตำนานเหมือนกันครับก็คือแอนนาเบลภาคแรกครับ
โอ้โห
สองเรื่องนี้ห่างกันกี่ปีครับ
โอ้ใครมาก่อนมาหลังดีกว่าคนนี้เขาไม่คำนวณเลยเขานั่ง
อือหื อ
กูได้แต้มเต็มไปแล้วกูพอแล้วกูนี้ก็มัวมัวซั่ว
คือถ้าถูก
ไม่เอาถูกเอาใกล้เคียงตอนเนี้ย
เออเอาเอาให้ใกล้ๆก่อนตอนเนี้ย
แต่ต้องบอกว่าแอนนาเบล
ค่อนข้างใหม่
ใหม่นะ
ไม่นานใช่
นะใช่
เออแต
แต่เขามี่สามภาคไปแล้วนะคะเรา
แต่หอ
แต่หอแต๋วแตกตอน
ต้องลบ
แต่หอแต๋วแตกภาคหนึ่งอ่ะพี่พศยังหน้าเดิมอยู่เลยนะ
นี้มีสิบสามภาคแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยมันมีกี่ภาคแล้วอะหอแต๋วแตก
โอ้โห เอาเปรียวสองภาคอย่างนี้เปล่า
จริงออกเป็นคอลเลกชันกระเป๋าเลยอันนั้นน่ะ
เออ
หอแต๋วแตกนี่คุณเปาชอบไหมครับ
อีแพนเค้ก ชอบไหมชอบไหม ผมชอบดูนะมันแบบมันเป็นหนังที่อัปเดตการเวลาตลอดเวลาเราไม่ต้องติดตามอะไรเลยเราแค่ดูหอแต๋วแตกคือจบในเรื่อง
จริงจริง
คือถ้าเป็นเหมือนแบบ
จริง
สมัย
ตอนนี้ในหัวก็คือพยูนไม่ได้ฆ่า พยูนไม่ได้ฆ่า
พยูน ไม่ได้ฆ่า
ก็ค่อนข้างดูบ่อยอยู่
อ่ะผมได้แล้ว
อุ้ยเขาได้กันแล้วเหรอ
ผมก็ได้แล้วแต่
อ่า อ่า
คนนี้เขาดูหนังเยอะ
ใช
เขาซื้อบัตร
่
ยี่ห้อหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นสปอนเซอร์ผมพูดชื่อบัตรให้แล้ว
อุ้ย
ใช่ไหม
เออ
ต้องเข้าแล้วไหม
เออ
เรื่องหนึ่ง
อ่ะจบเลย
เรื่องหนึ่ง
เดือนเดือนหนึ่งเขาดูไม่รู้กี่รอบ
ใช
จริงค่ะ
่
เฮ้ยเสร็จแล้ววะเสร็จกันหมดแล้ว
ไหว
อ่า
วะ
งั้นเดี๋ยวเรามาเฉลยข้อนี้กันดีกว่า
เอาเว้ย
หอแต๋วแตกภาคแรกถูกฉายเมื่อปี สองพันเจ็ด ครับ
โอ้โห
อุ้ย
และภาคและ แอนนาเบลภาคแรกเหมือนกันถูกฉายเมื่อปี สองพันสิบสี่ ครับห่างกันเจ็ดปีครับ
โอ้ my god
เฮ้ย
อุ้ยบอกใกล้ดิ
พี่เปาเลย
มึงเห็นแล้วเหรอ
พี่เปาใกล้เคียงเหรอครับ
พี่บอกแปด
โอ้โห
โอ้ย
สิบสามปีมาจากไหนทุกคน
คุณวะ
สิบสองไม่ต่างนี่หลักสิบกันหมดเลย
เออหลักสิบกันหมด
หลักสิบกันหมดเลย
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจแอนนาเบลว่ามันเมื่อไหร่
เลย โอ้ ย
โอ้นี่เขาไปหลายแต้มแล้วนะคุณเปาอ่ะ
คุณไม่ธรรมดานะ
คุณยังศูนย์แต้มอยู่นะคุณ
เออ
เรามาข้อที่สามกันดีกว่าครับ
ครับ
สิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
หมวดที่สาม สิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อใด ทายว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อปีใด ใครทายได้ใกล้เคียงที่สุดเอาไปเลยสองคะแนน แต่ถ้าหากได้พอดีเป๊ะเอาไปเลยสี่คะแนน
เรามาเริ่มกับข้อแรกเลยนะครับ กับสิ่งแรกก็คือ iPhone สี่ เกิดขึ้นเมื่อปีใดครับ ตอบเป็นข้อสอบนะครับ
อุ้ยคุ้นอะคุ้นมากเลยอะ
iPhone
ตายแล้ว iPhone
เอาแล้ว
iPhone สี่
iPhone สี่เนี่ยสตีฟจ็อบส์ตายแล้ว
ไม่เหรอ
แอร์ดังเลยอ่ะเมื่อกี้
กดดันอะกดดันอะ
iPhone สี่
จำได้ว่าตอนออกอะอยากได้ แต่กำลังนึกอยู่ว่าตอนนั้นที่อยากได้คือ
อายุเท่าไหร่
เออตอนไหน
อันนึกเร็วบอกพี่ด้วย
ปี คศใช่ปะ
ใช่ครับ
ตอบเลยตอบเลย
เฮ้ย
โอ้ย เฮ้ย เราไม่เคยทายถูก
มันต้องใกล้เคียงแหละเอาดี
เลย เราอยากตีไข่แตกอะไรได้สูตรคะแนนอยู่เลย
ๆวิสูตรไม่พอ
เดี๋ยวว่า
สวยด้วย
เฮ้ย
ดีอันนี้ได้อันนี้
อันนี้
ได้เหรอได้เหรอ
ทุกคนตอบมาแล้วนะครับ พี่เปาตอบปีอะไรครับ
สองพันหกครับ
อุ้ย
พี่อันครับ
สองพันสิบสองค่ะ
อุ้ย
พี่วาวครับ
สองพันแปดค่ะ
เฮ้ย
พี่วัดครับ
สองพันแปด
เฮ้ยทำไมเราตอบเหมือนกันล่ะ
และคำตอบในข้อนี้ก็คือ
เดี๋ยวมีคนถูกเป๊ะๆไหมข้อเนี้ย
ไม่มีครับ
โอเค
แต่มีคนใกล้เคียงครับ
อุ้ย
และคำตอบก็คือ iPhone สี่ ถูกจัดจำหน่ายเมื่อปี สองพันสิบ ครับ
เฮ้ย ใคร
ใครใกล้อ่ะ
เอาเราแปด
พวกคุณใกล้กันหมดเลยนี่
เย้
อุ้ยจริงเหรอได้หมดเลย
ผมผมไม่ได้คนเดียว
พี่อัน สองพันสิบสอง พี่วา สองพันแปด พี่วัด สองพันแปด ห่างกัน สอง ปีทั้งคู่ครับ
สองพันสิบตอนนั้นทำอะไรอยู่คะคุณมไหนอะ
แต่คิดว่ามัน
โอ้โห
คิดว่ามันมันไม่น่า
คุยกันไปอย่าถามกูแล้วกัน
น่าจะนานมาก
พี่วัดได้สอง พี่วาได้สอง และพี่อันได้สอง พี่เปาไม่ได้แต้ม
ตีไข่แตกแล้ว มีคนหนึ่งตีไข่แตกแล้ว
สองมันพอสวยด้วย
เออ
ตีไข่แตกแล้วครับ
ข้อต่อไปนะครับ ก็คือรถมอเตอร์ไซค์คันแรกของค่าย Honda นะครับ เกิดขึ้นเมื่อปีใดครับ
ให้ตอบเกวียนยังง่ายกว่าอีกดีๆมอเตอร์ไซค์คันแรกของ
มอเตอร์ไซค์คันแรกของ Honda ครับ
ฮอนด้า
ดูจากรูปแล้วก็คือแบบ หนังหนังพีเรียดมาก หนังพีเรียดมาก
อันธพาลคลองเมือง
นี่เดี๋ยวพี่
เอ้ย
เดี๋ยวพี่ช่วยวิเคราะห์ให้
อ่าทีนี้คือพี่วัด
พี่วัดน่าจะใกล้สุดวัดน่าจะใกล้สุด
อันเนี้ยน่าจะประมาณสงครามโลกครั้งที่สองรุ่นเนี้ยเหมือนทำมาแบบเรียนแบบฮาร์เลย์เดวิสันจากฝั่งอเมริกา
เอาพูดอย่างนี้ว่าพูดอย่างนี้ว่าพี่วัดเกิดทัน
ไม่ไม่ทัน
ผมตอบเลย ผมตอบแล้วอีไวอีกแล้ว
มันเป็นรถคันแรกของ Honda เลยนะคุณจะว่าต้องบริษัท Honda
คันแรกกับมึง
บริษัท Honda แล้วก็สร้างมอเตอร์ไซค์มาคือคันแรก
ไม่ได้แปลว่าคันแรกในประเทศไทย
อ่ามีมูลมีมูล
ของ Honda เลย เรียบร้อยค่ะ
เฮ้ย
อุ๊ย
คนนี่
ทำไมใหม่หรอ
ไม่ก็
อุ๊ย
สามสิบปี
อ่ะประมาณประมาณไม่ลองลองเอาอายุยายลบดูแล้วก็เออ
อ๋อ
มันน่าจะอันนี้
อุ๊ย
แรงมาก
แรงมากอุ๊ย อยู่กันเท่ากันอยู่
การใส่
อ่ะ
การใส่เศษอะแก
อุ๊ย
และคำตอบ ข้อนี้ก็คือมอเตอร์ไซค์คันแรกของบริษัท Honda เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อย สี่สิบ
เฮ้ย
เก้า ครับพี่วัดถูกครับ
วัดถูกเหรอ
ไม่พี่วัดไกล
ใกล้ใกล้
ไอ้ใกล้เคียงพี่วัด
ไกล
สุดครับโอ้ยเอาอ่ะ
ใกล้เคียงครับ จบไปกับหมวดหมู่ที่สามแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาหมวดหมู่ข้อโบนัสดีกว่า
หมวดที่สี่ ใครตรงเป๊ะ ทายว่าสิ่งที่เราให้มานั้นเกิดขึ้นเมื่อปีใด โดยถ้าผิดเราจะบอกว่ามากไปหรือน้อยไป ถ้าใครตอบถูกเอาไปเลยสองคะแนน
จะเริ่มคนที่ตอบถูกนะครับซึ่งอันนี้ผมจะเริ่มที่พี่วัดและเรียงไปทางเปานะครับ
โอเค
ผมจะเริ่มในข้อนี้เราจะเล่นกันทั้งหมดหกข้อครับ
อืม
Landlord Game หรือว่าเกมที่ inspire ให้กับ Monopoly เกิดขึ้นเมื่อปีใดครับ
โมโนโพลี
อุ้ยโมโนพอลี่
เกมนี้รู้จักกันทุกบ้าน
หนึ่งเก้าหกเก้าครับ
มากไปครับ
มากไปเหรอ
หนึ่ง
หนึ่งแปด
สอง
หนึ่งหนึ่งเก้าห้าสี่
มากไปครับหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งแปดค่ะ
มากไปครับ
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์น้อยไปครับ
เฮ้ย
หนึ่งเก้าศูนย์หก
มากไปครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
หนึ่งเก้าศูนย์สี่
ถูกต้องครับ
เก่ง
พี่ปาได้สองคะแนนครับ
โอ้
เก่งมาก
ขอบคุณนะครับพี่วัด
ครับ
อ่า
เป๊ะเลยอ่ะ
กูไม่น่ารีบ scope เลยกูรู้แล้วมันต่ำกูไม่น่ารีบ scope ลงมาหนึ่งเก้าหกเลย
ข้อนี้พี่เปาตอบถูกและคนต่อไปที่จะได้เป็นคนเริ่มต่อก่อนก็คือพี่อันนะครับ
โอเคค่ะ
อ่าฮะ
นอกจากเกมที่เป็นประวัติการณ์จาก Monopoly แล้วเกมยุคใหม่ที่เป็นประวัติการณ์เหมือนกันใน Kickstarter ก็คือเกมแมวระเบิด Exploding Kitten จัดจำหน่ายเมื่อปีใดครับพี่อันครับหนึ่งสองสามเริ่มครับ
เอ่อ หนึ่งเก้าแปดเก้าค่ะ
บ้า
ไปครับ
เก้าไปเหรอ
โอ้โห
เก้าไปเหรอ
พี่วาวครับ
ยังไม่มี Kickstarter เลย
ปี
มึง
สองพันสิบค่ะ
สองพันสิบน้อยไปครับ พี่วัดครับ
สองพันสี่ครับ
น้อยไปครับ
สองพันสิบสามครับ
น้อยไปครับ
เอ่อสองพันสิบหกค่ะ
มากไปครับ
อุ้ย
สองพันสิบสี่ค่ะ
น้อยไปครับ
สองพันสิบห้า
ถูกต้องครับ
เหลือตัวเดียวแล้ว เหลือตัวเดียวแล้ว
เกม Ultimate Werewolf
อุ้ย
เกิดขึ้นเมื่อปีใดครับ พี่ปาครับ
สองพันห้า
สองพันห้ามากไปครับ
เอ่อหนึ่งเก้าแปดเก้าค่ะ
มากไปครับ
โอ้โห
ฮะ
มาก
อายุเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ค่ะ
น้อยไปครับ
หนึ่งเก้าแปดศูนย์ครับ
น้อยไปครับ
หนึ่งเก้าแปดห้าครับ
น้อยไปครับ
หนึ่งเก้าแปดเจ็ดค่ะ
ถูกต้องครับ
เก่งมาก
ตอนแรกพี่วาว ตอนแรกพี่อันตอบหนึ่งเก้าแปดห้าผมนี่เล็บจิกเลย
โอ้
ใกล้มากเลย
ดีเลย์ไปสองปี
โอ้โห
อุ้ย
ไม่ขนลุก
ข้อนี้พี่อันได้แต้มครับอ่าเกม Ultimate Werewolf เป็นเกมแบบ bluffing ที่ถามใครทุกคนก็รู้จักกันดีครับ
เก่าแก่มาก
มันเพราะมันไม่ต้องใช้อะไรเยอะมากเนาะมันก็เล่นง่าย
พี่อันตอบถูกต่อไปครับ พี่วาวจะได้เป็นคนเริ่มนะครับ
ๆครับ
กับคำถามข้อนี้เราอยู่ในเราอยู่ด้วยกันมาก็นานแล้ว
ๆครับ
คลิปแรกของบริษัททีวีมั้ง เกิดขึ้นเมื่อปีอะไรครับหนึ่งสองสามเริ่มครับ
สองพันสิบค่ะ
ถูกต้องครับ
เฮ้ยถูกครั้งแรกนี้ผมต้องให้ต้องให้สี่แต้มนะ
สมแล้วที่เป็นแฟนตัวยง
ถูกตั้งแต่ครั้งแรกนี้ต้องสี่แต้มนะ
ทุกคนเป็นเอกฉันท์นะครับว่าสี่แต้ม
เฮ้ย
สี่แต้มไหมเอ๊ะโอ้โห
ได้ครับได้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 
คลิปแรกพี่วัดคือคลิปของบริษัททีวีมังก็คือตลกเจ็บตัวที่พี่วัดนั่งหน้ากล้องแล้วก็ถ่าย
โอ้โห
ไม่ว่าเราจะตอบไม่ได้กี่คะแนนแต่เราได้ข้อนี้เราภูมิใจสุดแล้ว
ดูจาก
โอ้โห
เพราะเราอ่ะคือ big fan ของช่องนี้
อุ้ย
โอ้ my god
เกินไป
จริง
สองพันสิบ
เฮ้ยหลังกล้องไม่กี่โกงปะเนี่ยนี่ให้ใบใบเลยปะเนี่ย
อ่า
เย้
โอ้โห
อุ้ยเป๊ะเกิน
ดีใจมากเลยตอนนั้นยังไม่ได้เล่น
โคตรเจ๋ง
อุ้ยมันเป๊ะเกิน
บอร์ดเกมเลยใช่ไหม
ยังยังยัง
อ่ะ
ตอนนั้นคือเป็นคลิปตลกของคุณ
ยังไม่เล่นบอร์ดเกมเลยยังไม่รู้จักด้วยซ้ำตอนนั้นอ่ะ
ตลกเจ็บตัวตลกเจ็บ
เอ
เออ
ตัว
ดูจากภาพที่คุณ
อ
insert ได้เลยนะคะ
มีภาพด้วยเหรอ
เลยมี
ดูไม่ออกเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่เกมเริ่มสูสีแล้วนะไม่ไม่แน่ใจแล้วใครนำบ้างเนี่ย
เออคะแนนมันเฉลี่ยกันแล้วอ่ะไม่รู้ใครจะชนะเลย
เอาอะ
เออ
อ่ะ
ใครจะ
เราอยู่กับสื่อบันเทิงมาแล้ว สื่อบันเทิงไปอีกข้อหนึ่งครับ เพลง I'm Yours ของเจสันนะครับ
โอ้ โห
เจสันแมสเออแมส
อ่า ถูกอัพลง YouTube เมื่อปีใดครับหนึ่งสอง
อัพลง
สามครับ
กว้างๆไปก่อนเดี๋ยวมันรู้
ครับ
สองพันสิบ
มากไปครับ
สองพันสี่ครับ
น้อยไปครับ
สองพันเจ็ดค่ะ
น้อยไปครับ
สองพันแปดค่ะ
ถูกต้องครับ
มันไกลกันมากเลย
ห่างกันหนึ่งห่างกันหนึ่ง
มันมาแล้วอ่ะ
มันสมัยที่ฉันเรียนตอนนั้นฉันจำได้มันอยู่ใน
มันมาแล้วอ่ะ
memory cerebrum ของฉัน
ข้อนี้พี่วาได้ไปสองคะแนนครับ
เย
โอ้้ย
วิตามมาติดๆแล้วทุกคน
และเรามาอยู่กับข้อสุดท้ายนะครับ
ว่า
พี่วาตอบถูกคนแรกที่ได้เริ่มกับข้อนี้ก็คือพี่วันนะครับกับคำถามข้อโบนัสข้อสุดท้าย
ครับ
ข้อนี้ถามว่าปีสองสี่เก้าเก้าคือคศอะไรครับพี่วัดหนึ่งสองสาม
สองสี่เก้าเก้าอนาภาคลองเมืองครับ
ไม่ใช่ครับพี่เปาครับ หนึ่ง สอง
สองเออข้ามไป
ข้ามครับ พี่อันครับหนึ่ง
อ่า
สอง
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเก้า
มากไปครับหนึ่ง
หนึ่งเก้าห้าหก
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
โอ้ยอ้า
นั่งบวกเลข นั่งบวกเลข
นี่ไง ปืนวิชาครูไปเนี่ย
เราเป็นคนสุดท้ายไงเขาบวก
ข้อดีไงข้อดีข้อดีที่เขาตอบถูกข้อก่อนหน้าไง
อุ้ย
เขาบวกลบทันนะ
เออเฮ้ย
เธอด่าว่านั่งบวกเลข
เอาไป
ตอนนี้คำถามทุกข้อถูกถามหมดแล้วเรามาบอกคะแนนของอันดับสุดท้ายก่อนดีกว่า
เออจะได้ช้ำใจ
ไม่อยากฟังเลย
มีสิทธิ์นะ
คะแนนอันดับสุดท้ายคือมีอยู่ห้าคะแนนครับ
ห้าคะแนนใช่แน่ๆใช่
อืม
และคนนั้นก็คือพี่อันคร
แน่
เย้
ับ แล้วเรามาประกาศอันดับหนึ่งกันเลยดีกว่า
ๆอันดับหนึ่ง
วิ
เฮ้ย
ว่ะ
หนึ่งเลยเหรอ
แปลว่าหนึ่งสองสามอาจจะสูสี
เราประกาศสามไหมแล้วให้หนึ่งกับสองเขาจับมือ
อ่า
นางงามเหรอ
ได้ได้
อย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรอ
อย่างนั้นก็ได้ครับ
เออ
งั้นประกาศอันดับต่อมานะครับมีคะแนนอยู่เจ็ดคะแนนครับ
ไม่อยากรู้สึกโหลคนเดียว
และคนนั้นคือพี่เปาครับ
เอ้ยเอาเว้ย
เอาล่ะ
เรามาว่ะเรามาว่ะ
จับมือ
ยิงไฟเลยครับยิงไฟเลยครับ
เฮ้ยเอามาว่ะ
ทีนี้เรามาประกาศอันดับหนึ่งกันนะครับอันดับหนึ่งมีอยู่สิบคะแนนครับ
เฮ้ย สิบคะแนนอ่ะ
อันดับหนึ่งมีอยู่สิบคะแนน
เตรียมมงกุฎด้วยเตรียมมงกุฎ
เธอชนะเธอชนะ
เธอ
เธอแหละชนะ
เธอเธอสมควรได
เธอเธอเธอสมค้วรได้มากกว่าฉัน
อ่ะเธอ
เธอต้องได้แล้วล่ะ
จริงๆ เธอปังมาก
พอประกาศแล้วสะบัดมือเลยนะ
และอันดับหนึ่งที่มีคะแนนสิบคะแนนได้แก่ พี่วาว
โอ้ย
และพี่วัดได้สิบคะแนนเท่ากันทั้งคู่
เฮ้ยมันได้ยังไงอ่ะ
มงร่วมเหรอ
โอ
มันได้ยัง้ไงอ่ะ
ย
พี่วาวและพี่วัดชนะร่วมไปเลยครับกับคะแนนสิบคะแนนทั้งคู่ครับ
เย้ ครับ
โอเคครับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับหรือว่าอยากจะติชมอยากจะให้เห็นเราเล่นเกมอะไรหรืออยากจะดูรายการอะไรก็พิมพ์เมนต์ได้ด้านล่างนะครับและวันนี้ก็เป็นเวลาอันสมควรที่ผมจะต้องไปรับจ็อบเสริมต่อแล้วนะครับ
เอามึงของมึง
ผมพร้อมแล้วนะครับ
เขาพร้อมไปแล้วล่ะคนเนี้ย
วันนี้เราลาไปก่อนกับรายการ Board Game Night Live กับเกมที่ชื่อว่า Timeline Challenge เจาะเวลา
เจาะเวลาหาความจริง
หาความจริง แฮมแฮม
แอมแอมแอม อันดับแรกเลย คุณจำไว้นะสโลแกนนี้จำให้ดี
จดเลยค่ะจด
จดให้ดีนะ สดชื่นสุดซ่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์
เฮ้ย
เฮ้ย
เอช เค คาโซดา อ่ะเดี๋ยวจะหาว่าผมจำได้คนเดียว
อ่ะ
น้องผมนี่จำได้ตัดดี
สดชื่นถึงเนื้อแท้สมุนไพรอ่ะโยนไปให้อัน
เชอเอมค่ะ
เอ้
คุณคุณหน้าคุณตากันดี
ย เตรียมมาเลย
พวกนี้วันนี้พี่วัดน้องวาวอันอันคุณเปา คุณเซอร์อาร์ตลาไปก่อนขอบคุณทุกคนมากสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ